แต่งตัวเป็นบอทสุ่มเลขห้องไปศัตรูที่โดนยิงอ่ะคงร้องว่าผมโปรอ่ะบอกเลย แตกหนึ่ง จะกับตาย ดาว ดาวเอ้น้อง แล้วมันซ้ำเพื่อนผม ดาวไปสอง สวยเพื่อน โอ้นี่ไงผมเจอละเอาดู เรียบร้อยดาวหนึ่ง แล้วเพื่อนเราก็ดาวนี่ว่าชุบไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โดนลุม เฮ้ยเพื่อนเราชุบได้อยู่ สวยเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อน เอาตัวนี้เลยละกัน หมดตี อ่ะเมื่อกี้เขายังชุบกันอยู่เลย ดาวหนึ่ง ตัวเพิ่งลงได้ปะ เอา มา7 คิวละคนดู โอ้ย9 คิวแล้ววะ ชุบเพื่อนก่อนนะครับจังหวะนี้ บอฮอดาวไป นี่ไงหมดตี้ไปดิ อุ้ยเพื่อนเราดาว ช่วยเพื่อนแป๊บ ดาว เอาทำไรดาวไปสองดาวไปสอง เก็บของแป๊บเก็บของแป๊บ อุ้ย เก็บขีดเก็บขีด ดาว ดาวไปสอง แล้วไอ้นนท์มันให้หัวแดงๆแต่ละตัว โอ้ยโอ้ย ดาว มาดิ มา มาดิ เอาวะ โอ้โหแล้วแบกจัด ที่หนึ่งเฉยเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่า ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อ๋ออยู่ในบ้านนี้ครับคนดู โอ้โห22 คิวแม่งตึงจัด เรียบร้อยบูย่าแต่งตัว ผู้เล่นใหม่แต่งตัวบอท ที่หนึ่งเฉย